เฮ้อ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 
ทำไม
ไป
ทำไมมือเราไม่พร้อมกันอะ
ไป เออเออเอ้า
โค้ชซินดี้
เอ้า
เออ
ให้มันพร้อมกันหน่อย
ไม่สวยเลยอะโค้ชซินดี้อ่ะ อ่ะโอเคเปลี่ยนท่า ไป นะเห็นไหม เห็นไหม
อ้าวออกไปน้องเก๋หลบไปน้องเก๋ออกไป
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อะไร
สามสิบวิ
ว่าไงคะ
เนี่ย ดูดู ยังยังไม่หยุด
ค่ะ ว่า
เอ้าสิบวิค่ะเร็ว
ว่าไงคะ ไลฟ์อยู่ว่าไงเอ่ย
ไป ฮึบฮึบเสียงก็เข้านะคะ
ถ้าออกได้ออกออกไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าออกได้ออก
คุยโทรศัพท์เสียงเข้าเลย
จ้ะ
อ้าวโอเคเรียบร้อยท่าแรกนะคะต่อไปท่าที่สองนะคะ พับขาเตรียมตัวอ่ะพี่สินอยู่ข้างหน้าเลย พับขาแตะ
เอ้าคนละเซตไปเลย
อ้าวเหรอ
คนละเซตไปเลย
โอเคไปแล้วไปแล้ว มาเร็ว
เฮ้ยอันนี้นะแต่แบบเหมือนในอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ยังไม่ใช่ท่านี้นะ
ทุ่งทุ่งลาเวนเดอร์
อ่ะ ยก พับขาขึ้นมา อย่าลื่นพอ กลัวอย่างเดียวกลัวลื่น
พี่บีไม่อยู่นะทางจะลื่น ไม่ลื่นไม่ลื่นไม่ลื่นถ้าพี่บีอยู่ลื่น
ไม่ลื่นไม่ลื่น ไม่มีคนถู
ไม่มีคนถู
อ้าวไปแล้ว
ไปเรื่อยๆสามสิบวินะจ๊ะ
ใครกดหัวใจให้ขอบคุณนะคะ
ใครหอบเริ่มหอบแล้วก็หายใจลึกออกยาว
โค้ชเนี่ยแหละค่ะเริ่มหอบ
บอกเลย
โค้ชพูดไปด้วย
ใช่ ออมแรงไว้นะจ๊ะที่รัก
อ้าว แล้ว
ฮู้ฮู้
พี่เขียวสวัสดีค่ะ
ฮู้ ฮู้ฮู้
เขียวบอกสวัสดีค่ะโค้ช
อ่ะ พับขาสูงพับขาสูงไว้นะจ๊ะใครไม่กระโดดก็ไม่ต้องกระโดดนะจ๊ะเดี๋ยวไม่ไหวนะจ๊ะ
โอเค จำไว้
อ่ะต่อไป
สาวตีเข่า
ไป ตึงตึงฟันฟันฮึบ ฮึบ
ฟันมากเลย
ฮึบฮึบ
อ้าว
ฮึบ
สามสิบวิ
ฮึบ สามสิบวินาทีไปเรื่อยๆฮุบฟันฟันเฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ยทำไมเมื่อยอ่ะ
เฮ้อ เฮ้อเอาเมื่อยอยู่แล้วยกขาตลอดเวลา
เออ
เออยกขาตลอดเวลาต้องเมื่อยอยู่แล้ว
ใครหาท่าเนี่ย
ฮะ เจ๊ไง
ใครหาท่าเลย ทำไมมันเหนื่อย
หนึ่ง ศูนย์
โอเค สลับ
ไป เฮ้อเฮ้อ
สุดยอดเลย
ลุย บอกแล้วใช้ขาทุกท่าเลยเอาไขมันออกฮึบ
ตอนนี้ รูจมูกบานแล้วเนี่ย
ฮึบ ฮึบฮึบ ดีเดี๋ยวดูสิอ้าวเซตสามเป็นเก๋ด้วยตายแล้วเซตสามเป็นเก๋ด้วย เฮ้ยเซตสามเราสลับกันขึ้นลงก็ได้นะไม่งั้นจมูกเธอได้บานไปถึงหน้ากล้องเลยนะ
ดู เหมือนแกล้งเลยอ่ะ
ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์
โอเค ต่อไป
ทุ่งลาเวนเด มา
มาแล้ว
เฮิบข้างไหนก่อน
ไป
เฮิบ เฮิบ เฮิบ
โอ้โหมีคนกดกำลังใจให้
เฮิบ ลุย หัวใจมาหน่อยติ๊กตอกติ๊กตอกใครที่แบบว่า ไม่ได้ออกกำลังกายนิ้วว่าง เคาะกันมาเคาะหัวใจกันมา
นี่ไง เพจเก๋นี่ไงมีคนกดให้หัวใจเขารู้ว่าเรากำลังจะตายด้วย
อ่ะทุ่งลาเวนเดอร์
เพราะว่า
นั้นฉันจะเธอคิดถูกแล้วที่ท่าเอเซตแรกเป็นเธอเธอคิดถูกแล้วเพราะเซตสองจะหมดหมดสภาพ
เออจริง
ถูกไหม ถูกไหม
นี่ยกขาแทบไม่ขึ้นแล้วทุกคน
ใช่
เหนื่อยว่ะ
ยกขาทุกท่า
คาร์ดิโออะไร
อ้าวคาร์ดิโอใช้ขาไง
โอ้โห
พุงพุงจะได้ออกไง
สุดยอดเลย
เฮ้อ
เหนื่อยจริง
หนึ่งนาทีไง
สุดยอด
ไม่ใช่สามสิบวิด้วยมันหนึ่งนาที
โอ้
โอ้ยกว่าจะจบเนี่ยออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงไม่หยุดอ่ะ
โอ้
เออ
สุดยอด
เฮ้อ
ห้า สี่สาม
สามสองหนึ่งและศูนย์
ศูนย์โอเค
อ่ะย่ำ
อ่ะ ต่อไป bicycle crunch ไป
ยกเข่าต่อเนื่องค่ะ
ปึ๊บ ทีละข้าง
ยก เฮิบ ยกเอาบิดเอวนะคะไม่ได้ไปแต่แขนนะจ๊ะช่วยบิดลำตัวเอาศอกหาเข่านะคะ เฮิบ เฮิบ
ไหวไหมล่ะเนี่ยฮะ
ไหวสิจ๊ะ แหมท่าแรกใส่กันแรงเชียวตอนนี้เริ่มหนืดแล้ว
นี่เหนื่อยตั้งแต่
หนืดแล้ว
อธิบายท่าแล้วนะ อุ้ยได้ถ้วยทองอ่ะสลับข้างละ
อ้าวสลับข้างสลับข้าง
ไป
ถ้วยทองแปลว่า
วันนี้ออกกำลังกายถึงเป้าละ
โอ้
โอ้
ไปไงแค่เซตแรกถ้วยมาแล้วอะ ฮะ
ตั้งไว้น้อย
ฮะ ตายแล้ว
เทคนิคตั้งต่ำๆเข้าไว้ เป็นกำลังใจ
เออเซตแรกได้ถ้วยเซตสองมาเป็นหม้อเซตสามกะละมัง
เอา ไปแล้ว ฮู้ ฮึบ อ่ะโอเค ต่อไปท่าสุดท้ายละ ตบใต้เข่า
ข้างไหน
ไป
ซ้ายอ่ะ
รู้แหละว่าพี่ถนัดซ้าย
ใช่ถนัดซ้าย
อ้าว ตบใต้เข่าค่ะทุกคน หลังตรง
ใช่ไม่ก้มตัวไม่ก้มตัว
เห็นไหม อ่ะ
ไม่งั้นไม่ได้ยกเข่าสูงนะถ้าก้มแล้วก็เข่าก็ยกเตี้ย ยกสูงก็
อ๋อ บางคนแอบขี้โกงอย่างนี้ใช่ไหม
เออยกเตี้ยไงยกเตี้ยแล้วไข
อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ
ไขมันหน้าท้องไม่ออก
เออ
ยกเข่าสูง
แต่ มีการโกงอีก
ใช่เล่นเสร็จหลังคอม
ออกกำลังกายยังจะโกงอีกเหรอ
เออ
ไม่ไหวเลย
เป็นไงล่ะหนึ่งหนึ่งนาทีนี่ขายกไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
เร็ว ยกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
เออ
เหนื่อย
เป็นไงล่ะ
สุดยอดเดี๋ยวเรา
เซต เซตสามเราจะเป่ายิงฉุบกันยังไง
เดี๋ยวเราจะมาถามคนที่บ้านละ
สลับกันขึ้นลม
ว่าเขาอยู่กับเราไหม
ใช่
เขายังอยู่ไหม
ถ้าเล่นเก้าเกก็หมอบกันหมด
โอ้
ยกกอง
โอ้
เออ
อ้าว ส อง
หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์สอง
เป็นไงคะเป็นไงคะ
โอ้
ย่ำอยู่กับที่อย่าเพิ่งหยุด
เหนื่อย
น้ำรีบกินได้เยอะลูก
ใคร
หลอดหนูไปไหนเนี่ยหลอดหนูอยู่เนี่ย
ใครยังอยู่กับเก๋บ้าง ใครยังอยู่บ้าง
ฮะ
ใครยังอยู่บ้าง
หายใจลึกออกยาวเร็วใครไม่ไหวหายใจลึกออกยาว
ขอเลขแปดหน่อย ตอนนี้แบบเหนื่อยมากพูดแทบไม่ออกแล้วเนี่ย ใครยังอยู่กับเราบ้างเลขแปดมาหน่อยรัวๆเลขแปดรัวๆมาหน่อยดิ
ชนกัน เธอกินชาหมดไปแล้วใช่ไหม
เออ เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงอะไรจริง คุณนงนภัสสวัสดีค่ะอุ้ยคุณพี่จูบุ คุณพี่จูบุยังอยู่อ่ะหกสิบยังอยู่อ่ะ
โคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งอ่ะ
เก่งมาก
โคตรเก่งอ่ะ
คุณหนึ่งยังอยู่เยี่ยม
เออ เออ
อุ้ยอ่านไม่ทันคุณอะไรคุณรัชนีเหรอ
คุณลัส
อ๋อคุณอะไรคุณราศี
ลัสคุณลัส
ราศีกุมอ่ะ
อืม จันยาแปดตึมเลย
เพจเก๋ไม่มีเลขแปดเลยค่ะ
มองกันแล้วเหรอ
ไปไหนกันหมดคะ
อ่อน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 
อย่าเพิ่งว่าเขา เพจทูคิดฟิตมัมค่ะช่วยกดเลขแปดมาหน่อยค่ะเป็นกำลังใจ
ว่าว่าเจ้าของเพจนะไม่ได้ว่าแฟนเพจว่าเจ้าของเพจอ่อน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 
โอ้ยดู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  โอ้ยคุณละไม แปดตัวคุณอ้อมแปดนะคะ คุณอะไรภาษาจีนอ่านไม่ออก คุณขอให้
ค่ะถ้าระหว่างพักจะดึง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 
ช่วยเอาเพลงนี้ออกจากหัวพี่สิงห์ที
ดึงดึงดึง <laughs> ตั้งแต่มาเก๋แม่งเบื่อมากเลยพี่สินเต้นเต้นแต่ท่าเวียดนามไอเพลงเวียดนาม
ขอร้อง ขอร้องเถอะ แล้วก็อามแต่เพลงเนี้ย
เพียงแต่เออใช่ชอบมากเลยอ่ะ
ตึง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 
ตึงตึงตึง
อ้าวโอเค
ไปเซตสอง
เซตสองเดี๋ยวคุณซินดี้นะคะ เชิญชดใช้กรรมได้แล้วค่ะ
ลันลาอยู่ลันลาอยู่
เอาเยื้องสิคะเยื้องสิ
อ๋อเยอะ
เยื้องสิ
อ๋อฉันถนัดนี้เธอวันนี้ฉันถนัดซ้ายไปตึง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 
โอเค อะไร เฮ้ยไม่มีเพลงเหรอ
เฮ้ย เสียง เสียงมันอยู่ในหัวนี่จะรีบเปิดเสียงหน่อยดิลูกเปิดเสียงดังๆหน่อยนะเก๋เขาไม่มีเขาไม่มีเพลงในหัวใจเขาอยู่ไม่ได้
เออ เพลงไปไหนอะ ใช่ เก๋ตื่นมานี่เก๋ต้องแบบ Google เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
เพลง เพลงอะไรก็ไม่รู้เจ๊อะตึงตึงตึงอยู่ในหัวเนี่ยตึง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 
อ้าวไป
ตึงตึงตึงเอาเปลี่ยนข้างตึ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 ง เออ
ท่าแรกท่าแรกยังดีนะว่าไม่ต้องยกขา
ฟัน ชิด เออ ไม่ต้องยกถ้ายกอะมึงโคตรเมื่อย
เออ ท่าท่าต่อไป
ตึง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 
ยกขาตลอดเลย
เออ ตึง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 
วันนี้นางจัดท่าได้โหดมาก
ยกขาตลอดเลยจ้า เบิร์นเบิร์นอีกหน่อยนะหกสิบเราจะไป
เจ็ด
เราจะไปเจอเพื่อนๆที่สาวสวนลุมกันดีไหมเราไม่ได้ไปสวนลุมกันนานแล้วนะคาร์ดิโอที่สวนลุมอ่ะ
หก เออเนาะจริงด้วย
โอ้ เราไม่ได้ไปสวนลุมกันนานแล้ว
ทำไมหมดโควิดแล้วเราไม่ไปอ่ะ
นั่นน่ะดิ
หายไปเลย
อ่ะ
พับขาแตะ
พับขาแตะไป
งง งง
ตึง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  เอาตึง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 
คึกมากเลย
ตึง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 นักเก๋ไอ้เก๋บอกว่าพี่ซิมเมื่อไหร่จะทำเพลงเลิกทำเพลงนี้นะเบื่อชิบเป่งเลย
นี่ ใครช่วยเอาถ่านอัลคาไลน์ของนางออกที
ตึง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 
กดปุ่ม off ไปเลย โอ้
โอ้ยเพื่อนมาก็ต้องคึกคืนสิ
ย คือคือเกิน
เออเจ๊เป็นคนที่แบบว่าคาร์ดิโอคนเดียวไม่มันนะคะพอเพื่อนมานี่จะคึกจัดเลยอะ ดึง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 อันนี้แบบไม่ได้ใช้ถ่านก้อนเดียวนะคะใช้ถ่านสามก้อนนะคะ
ใครไม่ชอบออกกำลังกายหนักๆนะคะช่วยมาทุกคิดฟิตมัมเลย
โอ้โห แบบว่าจบไปเห็นเห็นน่ะ
สายโหดก็ไปไปเพจพี่ซินแล้วกัน ใครที่แบบไม่ชอบออกกำลังกายหนักขี้เกียจนะช่วยมาเพจทูคิดฟิตมัม
อันนี้ฉันยังชิวอยู่เลยอ่ะ
หรอ
หนึ่งศูนย์
คืนนี้จะหลับไหม
หลับเป็นตาย
สาวตีเข่า
อ่ะ
ยก
โอ้ ตุ่ม เอาแทงเข่านะคะเมื่อวานนี้ดูหนังเกาหลีอะชื่อชื่อกอรี่
อืม
โหดังมากเลยนะหนังเรื่องเนี้ย
เป็นไง
ในเรื่องเนี่ยมีแต่สามีเลว
อ้าวเหรอ
ใช่ซ้อมลูกซ้อมเมียโอ้ฉันเห็นแล้วฉันอยากตีเขาตีเขาตีเขา โอ้โหซ้อมเมียยังพอว่าโอ้โหซ้อมลูกแบบหัวล้างข้างซ้อมลูกผู้หญิงอะ
ซ้อมลูกด้วย
เออซ้อมลูกผู้หญิงอะหัวล้างข้างแตกแล้ว
ใส
แล้วไม่ใช่พ่อเลี้ยงนะพ่อแท้ๆ
อ้าว
โอ้โหเออเป็นพ่อแท้ๆเลย
เปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้าง เจ๊มีความรู้สึก ถ้าเป็นเจ๊นะตายเป็นตายจับตีเขา ตีเขา
นี่ inner มาเยอะมาก
เข้ามา
อ้าว
ไป ฮึบ ฮึบ
คุณน้องดาสวัสดีค่ะ
ฮึบ
มาเร็ว
นานๆจะเจอหนังเกาหลีเครียดนะเป็นเรื่องแบบคล้ายอาชญากรรมในครอบ
ไม่โรแมนติกเลย
โอ้เป็นหนังเครียด
ฮึบ
สี่สามสองหนึ่งศูนย์
โอเค
อ่ะต่อไป
ไขว้มือ
ไขว้มือ
ลาเวนเดอร์ของแท้
ทุ่งลาเวนเดอร์ฮึด ฮึด ฮึด ฮึดถ้ารู้ว่าหน้าละลาหน้าละลา
ล่าเลยเหลือเกิน
ละเริงเห็นแล้วหมั่นไส้ไหม
เออจริง
ละเริงค่ะ ฮึบ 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 ฮึบ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูดิคนที่เลขแปดทียังเหลืออยู่
ฮึบ เย่ ฮึ ฮึ ฮึ
เพจเก๋ได้หายหมดละ
ฮึ ฮึ
ไปไหนกันหมด
เฮ้ยหรือว่าเราต้องทับเป็นสามสิบวิเหรอนะกันรอดเนี่ย
เออ
หรือว่าเราต้องสามสิบวิเหรอ
เออ
ฮึ ฮึ
นี่มันหนึ่งนาทีนะ
ชึ ไม่ดิไม่หนึ่งนาทีแรงแรงฉันเหลือเยอะเกินไปฮึ ฮึ
โปรดทราบ
ฮึ
โค้ชซินดี้เขาเป็น hyper นะคะทุกคน
ฮึ
เขาเป็น hyper
แรงไม่หมดฉันไม่นอนนอนนอนมาหลับไม่ดี
วันนี้พฤหัสราศีกุมอ๋อ วิเขากดเลขแปดได้ไงอะคาร์ดิโออยู่แล้วกดเลขแปดได้ไงคะ
ฮะ เอ้า นี่ไง
เขาหมายถึงว่า เขาดูอยู่ เขาก็เลยทำ
อ้าวตายแล้ว อ้าวต่อไปท่าห้า ตึ๊ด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 
bicycle ชั้น
โอ้ ไป ห้า ไป
ไปเรื่อยๆ
ตึ๊ด ตึ๊ดเอาบิดเอวบิดเอว บิด ยก บิด ยก บิด ยก ยก
ไงดูจมูกบานไหม
ยก
เตรียมเปลี่ยนข้างนะ
ยก ไป ฮึบ ท้าย
โอเคข้าง
อ่ะ บิด ยก ลุย ยก ลุย อ้าวดูดูดิ หมดเซตนี้ ยังเหลืออยู่กี่คน หมอบไปเท่าไหร่ ไป เมื่อกี้ให้กดเลขอะไรนะใครยังไม่ตายอ่ะ
แปดเลขแปด
เออดูดูดิ
เดี๋ยว เราจะลดระดับเหลือเลขเจ็ด
ยก หก
เก้า
ห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์ ต่อไป
โอ้ย
อ้าวยำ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 
ตบใต้เข่า
ไป ตึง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 เฮ้ยมันเฮ้ยรอบนี้ทำไมมันเป็นท่าลาเวนเดอร์เยอะจังเลยวะเก๋
ใครคิดอ่ะ
ท่าลุงอันนี้ท่า
ใครคิดอ่ะ
ท่าลาเวนเดอร์อีกแล้วอ่ะ
เออ ใครคิดก่อน
มีมีท่าแบบว่าโอละลาโอละลาอะไรอย่างเงี้ย ไป ฮึบ ฮึบ
เอาจริงนะ
ฮึบ ฮะ
ไม่ต้องหาอะไรท่าเลยเขาเรียกอะไรนะวิลิสมาลาเลย
ใช่
ท่าง่ายๆอย่างเงี้ยทำให้ได้ก่อน
ยกให้ได้ก่อน
ไอ้ท่ายกขาแบบเนี้ย
ถ้าทำสามสิบวินะมันจะรู้สึกว่าสบายมากเดี๋ยวลองลองหนึ่งหนึ่งนาทีดู
ตอนนี้คือปอดทำงานอย่างแรงนะ
ดึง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 
เห็นไหม hyper นะ hyper นะคะทุกคน
ดึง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 
เหนื่อยทุกเปย
เออ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอ้โอ้
โอเค
ตั้ง
อ่ะ
เลยท่าน เช็คชื่อดิ
เช็คชื่อ
เช็คชื่อ
ใครยังอยู่เซตที่สองพิมพ์เลขเจ็ด ใครยังอยู่เซตที่สองพิมพ์เลขเจ็ดอย่าพิมพ์แปดมานะถ้าแปดมาอันนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
เอาพิมพ์เลขเจ็ดมาแล้ว เร็วใครยังอยู่ เอาแบบเล่นตามกันนะ
ถ้าเขาหมดเขาหมอบไปหมดเราต้องหมอบไหม
เรา The show must go on เราต้องไปจนจบเพราะว่าเราตั้งใจจะสามเซตนะ
อ่ะ เอ้ามีคนรอดเลยมีคนรอด
คุณพฤหัสราศีกุมนี่แหละ
เออ
เลขเจ็ดแล้ว คุณโมเมนต์โมเมนต์โอ้โหถ้ามีรางวัลให้สงสัยนะเพจนี้เอาไปกินเรียบ
เนาะ
เพจเก๋มันหายไปไหนเนี่ย
เขากินอะไร
เลขเจ็ดไม่มีแล้วเหรอ
เขากินอะไรกันเขาอึดจังเลยอ่ะเขากินอะไรกันอ่ะ
น่าจะกินเชคนะ
เออว่างั้นแหละ
เพราะว่าถ้าไม่ได้กินเชคมานะไม่อึดขนาดนี้หรอก
โอ้ยเหงื่อท่วมหลังเลยเก๋แล้วเซตสามเราสลับเป็นขึ้นลงเหรอ
คุณอ้อมเจ็ดแบบช้าๆได้เลยค่ะช้าได้ค่ะไม่มีปัญ หานะคะคุณจารุวรรณได้เลยเลขเจ็ดคุณละไมเลขเจ็ดคุณ คุณ Chinese girl อันนี้อ่านไม่ออก
อ่านว่าอะไรวะ
โอ้ยอ่านออกเหรอ
ไม่ไม่รู้เลย
เกตั้งให้ว่าคุณหัวไอ้นี่
โอ้ไอ้นี่ แต่ไม่ไม่
<laughs> เขารู้จักอยู่แค่นั้น
ไม่ใช่อ่ะไม่รู้เขียนว่าอะไรไม่รู้
หรือคุณหนีห่าวไม่ใช่อ่ะโอเคต่อไปนะคะ
กดก่อน
เหนื่อยจัง
สลับกันขึ้นลง
หนึ่งเลขขี้เลขขี้
เออขี้ไปขี้ไป
เลขเลขคู่ เก๋ขี้เอง
อืม
ขี้เองไป ไม่รอพี่ซินละ พี่ซินพี่ซิน hyper
เฮ้อเฮ้อ
อ่ะไปไปสามสิบวิ
เฮ้อ เฮ้อ ลุยลุย
พี่จูบุจูบุแล้ว
ลุย เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
พี่จูบุจูบุก็ยังอยู่นะคะ
เฮ้อ โอ้โห
อายุหกสิบนี่เต้นได้ขนาดนี้เก๋ถือว่าสุดยอดมากคุณมองแมนมองแมนบอกกินหมูกระทะมาเอาออกหน่อย
สุดยอด ใช่
<laughs> เอ้าสารภาพมาซะงั้น
save ไว้ save ไว้ทำไม่ไหว save ไว้
ไม่เขากินหมูกระทะมาแล้วเขาเลยมาเอาออก
โอ้กินจบเร็วเนาะ
อ่ะ เขาอาจจะกินตั้งแต่บ่ายสามไง
ใช่ฉันเห็นคนรอตีน้อยแบบว่าฉันไม่เคยกินเลยนะร้านเนี้ย
เออ
คนรอแบบอู้ถ้าทำจะ
จริงไหม
ไม่รู้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
อ๋อเออเก๋ก็ไม่เคยกิน
เขาเขาเขาเข้าเยอะจนฉันรู้สึกว่ามันอร่อยเหรอ
วันนั้น วันนั้นเห็น member เล่าว่าไปกินไปไปรอคิวมาประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้
ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
เราคงไม่ได้กินอ่ะเพราะว่าโค้ชทราย
กินนี่เพราะว่าอะไรคะใครเคยกิน
โค้ชทรายเขาไม่ยอมคิวใช่
ใครเคยกินช่วยบอกหน่อยกินเพราะเรื่องอะไรราคาหรือว่า
มันอร่อย
อร่อย
แต่ว่า
อ่ะคะ
เขาเลิศหรูอลังการนะ
เชิญ
เลิศหรู ตึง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 
ไม่รออะไรเลยนะ
ไปเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
คุยกันเรื่องตีน้อยอยู่อยู่ดีนางมาตึ้ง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 
เฮ้ย
อะไรอะ
ฉันฉัน
อะไรก่อน
ฉันไปแล้วฉันเห็นมันเขียนว่าสองเก้าเก้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าร้านเขาหรูมากเลยนะ
เออ เออ
ร้านดูแพงมากอ่ะ
ร้านดูแบบว่าเนื้อชาบูพรีเมียมใช่ไหม
ไม่ตกแต่งตกแต่งร้านอ่ะ
เออ
ดูอย่างพรีเมียมเลยตกแต่งร้านแบบสุดๆอ่ะ
เอาเขาอาจจะพรีเมียมก็ได้นะ
โอ้
เราก็ไม่เคยกิน
ละ ทำไมราคามันถูกจัง
เออใครเคยกินบ้างคะสุกี้ตีน้อย
เออสุกี้ตีน้อยเขาเป็นชาบูหรือเขาเป็นสุกี้
อร่อยไหม
เขาเป็นสุกี้เหรอ หรือเขาเป็นชาบู
นี่ สุกี้ตีน้อย
สุกี้เหรอ
เออ
อ๋อ ตึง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 
ใครเคยกินไหนเล่าประสบการณ์หน่อย
อ่า
ว่าเรากินเพราะว่าราคามันถูกหรือว่ากินเพราะว่าอร่อย
ใช่
หรือทั้งสองอย่าง
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้ยกขาไม่ขึ้นแล้ว พับขาไม่ขึ้นแล้ว
พับขาไม่ขึ้นแล้วอย่าอย่าว่าแต่มือเลยไม่อยากจะเขียนแล้วตอนนี้ อ่ะ ต่อไป โอ้ เตรียมตัวนะ ไป
ตีเข่า
ตีเข่ายกเข่าละ
เวลาเวลาขาเข้าอ่ะเอาสองเก้าเก้าเวลาเอาออกแพงกว่านั้น
คุณข้าวเหนียวหมูปิ้งสวัสดีค่ะชื่อนี้มาเราหิวทุกทีอ่ะไป
ลุย
เร็ว
ลุย
ฮู้
เจว่าท่านี้เมื่อยขาที่สุดนะ
ฮะเหรอ
เจว่าคือท่านี้เมื่อยขาสุดเฮิบเฮิบ
นี่ก็
เฮิบ เฮิบ
ยกขาให้มันขึ้นนะคะ
เฮิบ สาม
ฮึบ
สอง
คุณข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หนึ่งและศูนย์
แชร์เก็บไว้ทำได้เลยอ่ะไป
ลุย
ฮึบ
แต่
ทำท่านี้ต้องนึกถึงใครที่เราแบบโกรธเข้าไว้
ใช่
แล้วเราจะมีแรง ยกเข่า
ไปเรื่อยๆ
อ่ะ ฟังเสียงหอบก็รู้
ใช่
เหนื่อยไม่เหนื่อย
เวลาเอาเอาเข้ามันง่ายนะพันแคลเนี่ยเก๋เนาะ
เออ
กินแป๊บเดียวก็พันแคลแล้ว
จริงด้วย
โอ้โหเวลาเอาออกนะ ออกกำลังกายทีสองร้อยแคลออกห้าวันได้พันแคลขาเข้าที่สบายมาก
เหนื่อย อ่ะ
ขาออกนี่ตายไปเลย
เชิญ
อ่ะ
ไขว้มือแตะ เราเป็นเออ
อ่ะ ลาเวนเดอร์ฮึช ฮึช
ยัง
ฮึช
ยังไม่หยุด
ฮึ <laughs> ลาเวนเดอร์
ยังยังไม่หยุด
ฮึบลุย ลุย ลุย
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆลาเวนเดอร์ไป
เมื่อกี้ มี
ฮึบ
คนหนึ่งเขาบอกว่า
ฮึบ ฮึบ
ออกออกตามแบบช้าๆนะคะ
ได้
สวัสดีคุณมารินีนะคะ
ขอ ขอให้อยู่รอดสามเซตก็พอนะคะเอาสักสามสิบนาที
เอางี้ ใครเป็นคนใหม่บ้าง
โอ้ใช่ยังไม่เรียกเลยอ่ะคนใหม่
พิมพ์คำว่าใหม่เข้ามานะคะเดี๋ยวให้ลิงก์ YouTube ไปนะไปเล่นท่าอื่นบ้าง
ใช่ เออ
เผื่อแบบฉันเบื่อ คาร์ดิโอ แล้วฉันอยากจะ weight training บ้าง
อ่ะพิมพ์ใหม่กันมา
อยากลดพุงโฟกัสลดพุงปั้นก้นลดขา
ใครยังแบบว่าถนัดทางไลน์เรา
เล่นอก
ใช่ เรามีทั้ง YouTube กับไลน์นะคะยังมีไม่มีครบทุกช่องทางนะคะให้พิมพ์ใหม่มา
ให้พิมพ์ใหม่นะคะ
หอมอยไหมเมฆใหม่สะกดกันได้เนาะ
นี่ไงคุณอ้อมพิมพ์มาแล้วเนี่ย
ฮึบ ไป
อ่ะ bicycle crunch side crunch ไป หรือ ช้าๆก่อน
ลุย ฮึบ
เราจะทำแบบ
ฮึบ slow motion
แฟนเพจเรา slow motion มากเซตแรกนะคะสังเกตเราจะคึก
ใช่บอกแล้วเก็บแรงไว้
เซตที่สามเราจะแบบสวยๆ
เซตสองเริ่มรูจมูกบาน
นี่ที่บานตั้งแต่คาแรก อ่ะ
ฮึบ ฮึบ
หลังให้เจสซี่
ฮึบ
คิดท่าคนเดียวไม่ได้แล้วเราต้องมีส่วนในการ modify เพราะว่านางนี่เป็น hyper นางไม่คิดถึงคนอื่น
เออ
อ่ะไป
อ่ะ
ฮึบ นี่ยกขาแทบจะไม่ขึ้นอยู่แล้ว
เจเล่รับ
อ่ะ
รับของ
ไปเรื่อยๆฮึบ บิดตัวไป
ไป บิด ไป
อย่าลืมนะ
บิด
ใครที่ยังไม่เคยเจอคู่หูดูโอนะคะ
ชิงฉาบทัวร์
อย่าลืม พิมพ์คำว่าใหม่นะ กดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันอีกอ้าว
ครบแล้ว
โอเค
ต่อไป
ท้ายแล้ว
ทุ่งลาเวนเดอร์
ตบใต้เข่า
ทำไมฉันเจอแต่ท่าลุ่งทุ่งลาเวนเดอร์คะ
หรอ
โหแต่เหงื่อเหงื่อแตกมากเลยค่ะเหงื่อแตกมากเลยข้างหลังนี่เปียกเลยนะคะ
นี่แบตเริ่มอ่อนหรอ
ฮะ
แบตเริ่มอ่อนแล้วใช่ไหม
อ้าวเขาเธอบอกว่าทำรอ member ถ้าไม่รอ member ฉันดึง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 
อ้าวยัง ยังมาอีก
ดึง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 
เอาไปเราไปเลิกเราไปเลิก
ลาเวนเดอร์ดึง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 เอาเบอร์หนึ่งเหรอหนึ่งนี่แรงหรือหนึ่งนี่เบา
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ไม่มีเบอร์สาม
อ่านี่เบอร์สามโอเค
เบอร์หนึ่งพอ
เบอร์หนึ่งพอ
เออ
เออเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไปฮึบ ฮึบ ฮึบเลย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 เฮ้ยเหลือเหลือแรงเท่าไหร่นะคะอันนี้เซตสุดท้ายค่ะสุดท้าย
อย่าลุยมาก
ใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไป
อ้าวเร็ว
ตึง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  ไปเลยเลย เลยเลยแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
นี่นี่จะทะลุ
หนึ่งและศูนย์
นี่จะทะลุเข้าไปในจอแล้ว
อ่ะ
จะทะลุเข้าไปในจอแล้วเมื่อกี้
เข้าไปเรื่อยๆเลย
อ้าวโอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ย่ำ
ใครเล่นจบบ้างสามเซตนะคะพิมพ์